ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมเหรียญที่มีความงดงามคมชัดและเข้มขลังด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนที่ เอฟ ซี รู้จักและคุ้นเคยกันดีนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญผ่านประสบการณ์ผ่านการใช้แต่มีความคมชัดและเข้มขลังนะครับ นั่นคือเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา ห้า บาท ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้า ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีครึ่งพระองค์นะครับ ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญ มีจุดที่เป็นการสึกของการใช้เหรียญ แต่ว่าก็ยังเข้มขลังด้วยพระบารมีนะครับ และด้านซ้ายนั้นนะครับจะด้วยข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับ ตรงขอบมีเหลี่ยมนะครับ เหมือนเหลี่ยมบางๆอยู่นะครับ ขอบด้านบน ส่วนขอบนอกนั้นมีฟันเฟืองถี่นะครับ และมีคาดสีน้ำตาลเข้มหรือสีเลือดหมูนะครับ สีแดงเลือดหมูอยู่นะครับพลิกไปชมด้านหลังนั้นนะครับ ประทับรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พระอุโบสถหินอ่อนแห่งเดียวในประเทศไทย และจารึกข้อความประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ ห้า บาท เหรียญ ห้า บาท ปี สามแปด นะครับ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากๆอีกหนึ่งชนิดราคาเหรียญ และมีจำนวนการผลิต หนึ่งร้อยห้าล้านหนึ่งแสนเหรียญนะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังด้วยพระบารมีและเป็นที่นิยมมากๆอีกหนึ่งรายการนะครับ เพราะว่าคมชัดและชัดเจนในรายละเอียดนะครับ